การลืมตาในน้ำ น้ำทะเล น้ำจืด สระว่ายน้ำเนี่ย จริงๆแล้วไม่ ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้ทำ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ ผิวตาของคนเราเนี่ย ก็จะมีสภาวะ เช่น พี เอช osmolality หรือสภาวะต่างๆเนี่ยที่เหมาะสมของผิวตาของเราอยู่แล้ว ในขณะที่ในน้ำ เอ่อ ชนิดต่างๆแปลกๆนะคะ เช่นสระว่ายน้ำ น้ำทะเลอะไรอย่างนี้ก็ตามนะคะ ค่า พี เอช osmolality เนี่ยมันจะไม่เท่ากับน้ำตาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมาเจอกันเนี่ย แน่นอนถ้ามัน มันไม่เข้ากัน ก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองตา ไม่สบายตาบวกลบ อาจจะทำให้เกิดแผลเล็กๆที่กระจกตาได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่แนะนำให้เอาสิ่งแปลกปลอมอะไรที่ ที่ไม่ใช่น้ำตานะคะ เข้าตา รวมถึงการล้างตาจริงๆก็ไม่ได้แนะนำด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้มีสิ่งแปลกปลอมเข้าตาจริงๆนะคะ สิ่งเดียวที่สามารถหยอดตาได้ก็คือยาที่เขาผลิตคิดค้นวิจัยมาแล้วว่าสามารถหยอดที่ตาได้ แล้วก็เป็นพวกกลุ่มน้ำตาเทียมนะคะ เหล่านั้นจะสามารถเข้าตาได้เพราะมีสภาวะที่เหมาะสมกับผิวตา ค่ะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยจริงๆแล้วก็ ก็ไม่แนะนำเลยนะคะ